สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีครับสวัสดีจะชวนเด็กๆมาเล่นโยคะกันค่ะ
ครูมิ้มจะชวนเด็กๆ
สมมุติว่าเรากำลังจะเข้าป่ากัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าป่าเราต้องลุกจากที่นอนกันก่อนนะคะ ท่าแรกคือท่าสวัสดียามเช้านะคะ มีขี้เกียจและเด็กก็ต้องหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ หายใจเข้าท้องจะต้องป่องนะคะเอาหายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ จบไปแล้วหนึ่งท่าสำหรับท่าสวัสดียามเช้านะคะ ต่อไปท่าที่สอง ระหว่างที่เราเดินทาง เราลุกจากที่นอนแล้วใช่ไหมคะ เราเดินทางไปในป่า อุ๊ย เราหันไปเห็นผีเสื้อกำลังบินดมดอกไม้อยู่ค่ะ ต่อไปเป็นโยคะท่าผีเสื้อนะคะ เด็กๆนั่งขัดสมาธิอยู่ใช่ไหมคะ ให้เอาเท้าประสานกันค่ะ แล้วใช้มือจับไปที่ปลายเท้านะคะ กดเท้ามาให้ชิดลำตัวที่สุดนะคะ และวิธีการออกแรงก็คือเราจะยกขาแบบนี้นะคะ เป็นการโบยบินของผีเสื้อนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ จะให้ผีเสื้อบินหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ นับ1ถึง10เลยนะคะเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆจะต้องหลังตรงด้วยนะคะขออีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสื้อใช่ไหมคะ เอ้า เราเห็นกระต่ายค่ะ ต่อไปเป็นท่ากระต่ายน้อยตาแดง ให้เด็กๆนั่งท่าเท้าชิดกันนะคะ เหมือนท่าเทพธิดาเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้เด็กเอาหน้าผากจรดไปที่พื้นเลยนะคะ และเอาแขนแนบลำตัวไว้ โดยที่แขนจะต้องหงายขึ้นนะคะ พร้อมนับ1ถึง10 พร้อมหรือยังคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าวตาแดงหรือยังคะ ต่อไป ครบหรือยังคะ 3 ท่าแล้วใช่ไหมคะ ท่าที่ 1 ก็คือ สวัสดียามเช้า ท่าที่ 2 คือ ท่าผีเสื้อ ต่อไป ท่าที่ 3 ท่ากระต่ายน้อยตาแดง วันนี้เรามาร่วมสนุก 3 ท่ากันนะคะ เด็กๆคนไหนทำได้แล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย